สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ตำพริกตำตะไคร้ลงไปแล้วเนาะพี่น้องใส่ลงไปล่ะ แล้วก็ตั้งไฟละเด้อพี่น้องจ๋าใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปละอันนี้ที่บี้บี้อยู่นี่ก็คือข้าวเบือเด้อพี่น้องใส่ลงไปละข้าวเบือก็เลยบี้บี้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีหมูสับนำใส่ไปหน่อยนึงเนาะค่ะนอกจากหมูสามชั้นก็ใส่หมูสับเนาะค่ะพูดใส่ลงไปครบทุกอย่างอะละพี่น้อง กะคนคนโคเล่โคเล่คลุกเข้าให้เพิ่นเข้ากันเนาะพี่น้องจ๋าตั้งไฟเนาะค่ะอ่อนๆ แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้เพิ่นฟดเนาะค่ะพี่น้องเพื่อให้ หมูสามชั้นเพิ่นสุกเนาะค่ะ แล้วก็ขยันคนหน่อยนึงเพราะว่าใส่ข้าวเบือเนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิติดหม้อพี่น้องบุ้ยเพิ่นเฮ็ดอัวตัวอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบักพริกดอกก็ใส่อย่างบักหลายบักคักพี่น้องเอ้ย อ่าพอมันสุกแล้วก็เอาผักอีตูใส่ลงไปเนาะพี่น้องผักอีตูก็มาเบิดสวนเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็คนโคเล่โอ้ยพี่น้องแฮงหอมบนแฮงอัวตัวขึ้นบักอย่างคักบักอย่างแซ่บพี่น้องจ๋าเอาตักขึ้นมาเบิ่งแล้วโอ้โหพี่น้องหอมหอมเป็นตาแซ่บเอาตักอีกรอบนึงให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องตักใส่ถาดมาเด้อสะพายกระติบข้าวเหนียวมากินนำกันเด้อพี่น้องหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ามาจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นว่าซ่าพี่น้องจ๋าหมกหม้อเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามามามากินนำกันแซ่บๆมีแจ่วปลาร้ามาหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดโอ้ตัวอยู่พี่น้องใส่ข้าวบงข้าวเบือนำเนาะแซ่บค่ะพี่น้องจ๋าลองซิมมื้อละแซ่บคัก ในจานบักใหญ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะบักพริกดอกก็ใส่บักอย่างค่ะหลายบักอย่างคักเด้อพี่น้องจ๋าจักใส่มาแล้วก็จักสิกินหรือบ่กินขอให้ได้ใส่เพื่อความสบายใจเด้อพี่น้อง เป็นจังสันสำหรับยายนาง มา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 จ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ฝนตกหน่อไม้กะเริ่มออกแล้วเนาะพี่น้องจ้า แต่ว่านอนี่เพิ่น ออกตั้งแต่แหลงพุ่นพี่น้องจนว่าสูงบักใหญ่ แนวนั้นแนวนี้ก็เลยบ่ได้ไปเอามาแกงจักเทื่อเนาะจ้ะ อืม อืม กินมะพริกดอกเข้าไปพี่น้อง คำแรก โดนๆจังกินพี่น้องจ้า อืม หน่อไม้กออยู่หน้าละพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกแต่แรงเพิ่นก็สิไปเอา มาแกง บัดทีนี้มันก็เลยมีหลายเมนูรอคิวอยู่เนาะพี่น้องก็จนว่าเพิ่น สูงบักง่าย เอามา หมกหม้อใส่หมูสามชั้นอีกเครื่องนึงก็ เสียวแกงสู่พ่อแม่พี่น้องกินนะพี่น้องจ้า เหนียวตุยตุยพี่น้อง ขออนุญาตสดน้ำเนาะเพราะว่าเพิ่นหยมบ่ติดเดี๋ยวพี่น้องจ้า นัวแซ่บขนาดพี่น้อง นัวจนจำเป็นบ่ต้องจำแจ่วละพี่น้องจ้า จานบักง่าย ใส่หมูสับลงไปนะนิดนึงพี่น้องเพราะว่ามันติดตู้เย็นอยู่เนาะจ้ะ หมกได้ถูกใจคักหลายพี่น้อง พี่ตูก็ใส่จนเบิดสวนพุ่นเลยพี่น้องใส่หลายปานใดบัดย่ำเพิ่น โดนความร้อนเพิ่นก็แวบหายไปใส่เบิดบูพี่น้องจ๋า นัวขนาดพี่น้องแซ่บ บักหลายเด้อพี่น้องเอ้ยจานบักงาย แนมเบิ่งนี่คือสิหน่อยบ่หน่อยเด้พี่น้องจ้า อือ อืม บักพริกที่ตำใส่กับเผ็ดอยู่แล้วล่ะเด้พี่น้อง เผ็ด บักพริกดอกก็บ่เอาแล้วนะพี่น้อง ไว้ เผ็ดพี่น้อง แต่ก็แซ่บแล้วก็นัวคักพี่น้องจ๋า เหลือบักหลายพี่น้องจ๋าแต่ว่ายายนางก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ อืมอืม พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายนางก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจะแซ่บหลายหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ